สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เล่นไลน์เจอแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ B The BIRD Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาอยู่กันในซีรีส์ดองรูบี้สู่ 7,000 รูบี้ EP ที่ 2 นะครับผมก็วันนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 กันแล้วนะครับวันนี้อยู่ที่หน้าอีเวนต์ login นะครับวันนี้ได้มา 40 ขนนกนะครับแล้วก็มีอีเวนต์กาชาเพิ่มนะครับบอส 7 ชนิดนะครับก็จะเป็น ranger ไว้แล้วก็สุ่มหาบอสมืดนะฮะเพื่อที่เราจะได้เอาไปเพิ่มศักยภาพกันนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมในครั้งนี้นะครับเราจะมาดู PVP กันนะครับว่าจบที่ลีกอะไรนะฮะแต่ผมคาดว่าน่าจะมา2นะเพราะว่าผมตีไว้แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะฮะโอเคครับผมวันนี้ สัปดาห์นี้นะครับจบที่ Master 2นะครับได้มา200 รูบี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่น PVP กันเลยนะตอนนี้ผมมีรูบี้อยู่ที่ 1,040 รูบี้นะครับหลังจากที่ได้รับ200 รูบี้มาเมื่อกี้ก็เป็น 1,040 รูบี้นะโอเคครับผมดูการป้องกันนะก็มีเพื่อนมาเล่นนะฮะ มาทักทายนั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะหาทีมที่ตีกันนะฮะในอีเวนต์การดองรูบี้ในครั้งนี้เราก็จะเล่น PVP แล้วก็ให้มันจบที่ PVP ลีกประมาณ Master นี่แหละครับ Master 3 Master 2นะฮะมันจะได้ประมาณ200รูบี้เดือนหนึ่งก็สักประมาณ4อาทิตย์ก็ได้สักประมาณ800รูบี้อะไรเงี้ยบวกกับ login ที่ผมได้เติมไปแพ็คไอ้การ์ด199อะไรเงี้ย แล้วก็แพ็คอะไรเงี้ยมันก็เดือนหนึ่งก็สักประมาณ 1,000 รูบี้พอดีนะฮะคาดว่าน่าจะเก็บสักประมาณ 7-8 เดือนอะไรเงี้ยครับผมให้มันได้สัก 7,000 กว่ารูบี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวหาทีมที่ตีก่อนนะ โอเคทีมนี้โอ้โหจะมีเนี่ยเขาเรียกอะไร โซดา <coughs> นะฮะ มี Cony โซดานะแชมเปญอ่ะไม่อยากเล่นเลยมันโหดมาก ถ้าใครเผลอไปตีเนี่ยบอกเลยนะเรียบร้อยแล้วก็ไอตัวใหม่นี่ปวดมากเลยนะไอ้ Brown หัวไชเท้าเนี่ย Brown แครอทยักษ์อะไรเนี่ย ถ้าเจอบอกเลยเล่นลำบากมากนะฮะ ทีมเราเนี่ยคือต้องสร้างทีมแบบ ลำบากนะครับผม พอมาเจอตัว power ที่มีศักยภาพก็เล่นยากอีกนะฮะคือทีมเราที่จะตีได้1นะฮะต้องไม่มีเล็มนะฮะ2นะฮะต้องไม่มีpower และ3นะฮะไอ โสมภูเขาเนี่ยเอาจริงๆนะโสมเนี่ยมีได้นะแต่ว่าทีม เกียร์ในทีมนี่ต้องไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าทีมนี้เกียร์ดีมากนะ ผมก็จะคัดทีมตีไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าทีมเรามันไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับผมก็เกียร์ผมนี่ก็ช่วงนี้กำลังฟาร์มรูบี้นะครับเพื่อที่จะไปสุ่มเกียร์ในอนาคตข้างหน้านะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมากดสุ่มหาอะไรสุ่มหา ranger หรือว่าเกียร์ที่มันไม่ค่อยเก่งแบบนี้อีกนะฮะเราจะเข้าก้าวข้ามนะฮะศักยภาพกันนะโอเคทีมนี้มี power นะมีบินที่แบบว่าปวดมากด้วย มันชอบไป summon ทีมเรานะโอเค แต่ว่ามีเพิ่มแร่นะ2ตัว จะแพ้เพราะ power นี่แหละ โอเคมาเดี๋ยวมาลองดูกันฮะ เอาทีมกันบินไปด้วยนะครับผม มาเล่น PVP 5 ครั้งก่อนจบคลิป นะฮะ โอเค เริ่มสร้างทีมได้แล้วนะ เราต้องปล่อยตัวไปไกลๆแล้วเราต้องพัดนะครับผมเพราะว่าเราต้องไม่ให้โอกาสศัตรูสร้างทีมนะเพราะว่า power ถ้ายืนได้เนี่ยเราเรียบร้อยเลยนะถ้า power ยืนได้เมื่อไหร่นี่คือเราตายนะครับผมโอเคฝั่งตรงข้ามกดโลแล้วนะเราก็ประมาณสร้างทีมได้แล้วนะ บวกกับการที่เราไม่ปล่อยให้ศัตรูได้ทำอะไรมากคือพัดปุ๊บแล้วก็อัดป้อมแตกเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสมัยอัดป้อมก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเกียร์ทีมผมก่อนนะ ทีมผมก็มีประมาณนี้นะมีบราวน์นะฮะบราวน์มืดนะฮะเกียร์ประมาณนี้มีบอสมืดเกียร์ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลูเดียสครับผม เกียร์ที่ใส่ไปก็อาจจะไม่ตรงสายนะเพราะว่าไม่มีเรนเจอร์ธาตุแสงเยอะมากนะ นี่ฮะ แล้วก็ Cony สล็อตนะฮะ เซนคู แล้วก็บราวน์ลบช้างเมกูมินผมมีโดนแน่นอนนะแต่เอาไปใส่ให้ตัวกันบินดีกว่า เกียร์แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับผมแล้วก็ฟิตนะครับผมเอามาเล่นอีเวนต์เพิ่มแรกนะฮะแล้วก็บราวน์จระเข้นั่นเองฮะเอามาตีไกลๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อที่ ครั้งที่2ของการตี PVP นะเมื่อกี้เราก็ผ่านมาได้แล้ว โอเคทีมที่ไม่เต็ม10ตัวเนี่ยการที่เราจะเล่นและชนะเนี่ยมีโอกาสที่เป็นไปไม่ได้เลยนะมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากกว่าทีมนี้มีเลมแล้วก็ power ไม่เอานะนี่ฮะ5ตัวยิ่งเป็นทีมที่มีลูเดียสแล้วด้วยเนี่ยควรข้ามนะถ้า5ตัวไม่มีลูเดียสเนี่ยเล่นเลยนะแต่5ตัวที่มีลูเดียสปุ๊บต้องข้ามนะครับผม โอ้โห เกียร์อย่างตึงทุกคนข้ามไป เราก็เน้นชนะนะเราก็หาทีมไปเรื่อยๆนะครับผม ก็แต่เกียร์ทีมนี้ไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึงจริงหรือเปล่า เอาอะไรมาไม่ตึงอย่างตึงนะโอเคข้ามนะข้ามได้ข้ามเนี่ยตัวนี้ตัวปวดนะออกไปปุ๊บทีมผมนี่สายไหวพริบนี่คือแบบล้มกระจาย นะฮะพาว สำหรับไอตัวโศกนะ ตื้อๆนะ ทีมนี้มันทำแม่งยังไงไม่รู้นะ มีเพิ่มแร่2ตัว บอส มี เพิ่มแร่ เดี๋ยวดูก่อนใช้อะไรโอ้ความแม่นยำธาตุด้วย ไม่เอานะข้ามดีกว่าสล็อตนะฮะแนะนำให้ใช้ความแม่นยำธาตุซึ่งแต่ก่อนผมใช้อัปเกรดธาตุนะแต่มีน้องๆนะฮะมาคอมเมนต์ในช่องนะว่าให้ใช้แม่นยำธาตุมันจะตีแรงขึ้น โอเคผมก็ได้ลองใช้เฮ้ยแรงขึ้นจริงๆนะโอ้มีเพิ่มแร่ด้วยแล้วแม็กทั้งทีมนะมันทำให้เล่นยากนะเพราะว่าทีมเราแทบจะไม่ได้ปล่อยตัวนะถ้ามีเพิ่มแร่เยอะขนาดนี้ โอเคนะทีมนี้น่าสนใจนะเพราะไม่มีรูเดียสนะเรนเจอร์ธาตุไม้ ไปเลยฮะทุกคน let's go ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าน่าอาจจะแพ้ก็ได้นะเพราะว่าบอสเมื่อเขามีอัปเกรดธาตุแบบรุนแรงมาก สลัดทีมโอเคมันจะเริ่มตั้งทีมได้นะ เซนคูช่วยผมได้เยอะมากเลยฮะหลังจากซีซั่นนี้แล้วก็บาวสล็อตเนี่ยหลังจากผมปรับมาอัปเกรดท่าแล้วเนี่ยทำให้ได้เล่นง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะฮะเห็นไหมเพิ่มแร่เริ่มทำงานแล้วเพิ่มแร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะผมเริ่มจะปล่อยตัวแบบแทบไม่ได้แล้วนะครับผมต้องเอาเซนคูออกไป buff ให้นะ เหมือนจะแพ้นะทุกคน โอ้โหไม่น่าไปลองกับของกับบอสมืดที่มีอัปเกรดท่าเลยนะ โอเคครับผมรอบนี้เราก็แพ้ไปนะ ไม่น่าไปห้าวนะฮะ โอเค ไว้คนนี้บาวเป็นทีมบินมากกว่านะโอเคหวังว่าน่าจะสู้ได้นะทีมบิน ส่วนมากทีมกันบินภาคพื้นเขาจะไม่ใช่ทีมกันบินทีมสายบินนะบินดุเขาจะไม่ค่อยตีเราแรงนะไอสายภาคพื้นส่วนมากเขาจะยื้อกับเราภาคพื้นมากกว่าแล้วก็ไปจบป้อมเรานะแต่รอบนี้เขามี power นะที่จะโดดมาฆ่าเราได้นะเราพัดดีกว่า นะ พัดแรกพัดหรือเปล่า โหถ้าไม่พัดแรกพัดนี่งานหยาบนะ ปึ๊บ หวังว่าตัว บินดุจะทำอะไรทีมเราไม่ได้นะเพราะว่าผมเอาเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยสลับกับเมกุมินเนี่ยเอาไปใส่ให้กับ เซลลี่หมากลุกนะฮะก็ทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็จะไม่ต้องมากังวลกับตัวบินดุเลยเรียบร้อยฮะแต่ง โอเค ขอให้เจอทีมแบบนี้อีกหน่อย เพิ่มแร่นะช่วงนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไร meta เพิ่มแร่นะ meta แบบไม่ได้เพิ่มแร่จ๋าแต่แบบต้องมีคือกินโทคินะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูกัน ส่วนมากจะเป็นเกียร์เก่านะทีมนี้แต่ว่ามีตัวครบเซตเลยนะแต่น่าเล่นนะอยากลองดูนะ ถ้าจะแพ้ก็แพ้เพราะ power นะทุกคน ตัวแบบ ตีแรงมาก โอเคเรียบร้อยเริ่มสร้างทีมได้ละโอ้ยกดผิด นะเมื่อกี้ต้องกดพายุนะ เอาละเรียบร้อยแล้ว เราน่าจะแพ้นะมันจะสร้างทีมไม่ได้นะทุกคนทีมผม เหมือนจะโดน ตัวอะไรไม่รู้ยิงมาจากไกลๆนะล้มกระจายเลย power แน่เลย เรียบร้อยครับผมแพ้ โอ้โหเป็นไงลองของ ไปลองของนะ ไม่น่าเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ชนะ2แพ้2นะ เล่นหลังปิดลีกนะฮะ ตอนนี้เล่นหลังปิดลีกเลย นั้นก็จะเจอแบบตึงๆ feel เหมือนเล่นมาร์ส2โอเคมี power นะแต่ไม่มีศักยภาพแต่มีเจาะนะแล้วก็มีคางุระเนี่ยตัวนี้ตัวเพิ่มแร่นะเกิดกิน combo เพิ่มแร่ เดี๋ยวดูเกียร์บอสโอเค น่าจะไหว น่าจะไหวคำเดิมอีกแล้วน่าจะไหวนะ ผมไปเล่นปุ๊บแพ้แต่ทีมนี้ผมว่าน่าจะไหวจริง เฮ้ยอะไรเนี่ย พัดอะไรดีกว่าเฮ้ยล้มระนาวเลย ไม่ใช่แล้ว แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว มือไปโดนปุ่มด้วยอีก เป็นไงน่าจะไหวเป็นไงน่าจะไหวแพ้เลยไหมล่ะเอ้านึกว่าเราจะแพ้นะเอ้ยยิงได้อยู่นะ คือตัวสล็อตเราเนี่ยกับเมกุมินนะมันชอบยิงให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระเด็นแล้วก็ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะซึ่งนะฮะบอกเลยว่าช่วยทีมเราได้เยอะมาก โอเคแล้วก็ทีมเกียร์ทีมฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยตึงนะ เราก็เลยชนะไปได้ถ้าทีมเขาตึงนะผมบอกเลยว่าเราน่าจะเล่นยากกว่านี้มากๆนะฮะ โอเค Invisible นะฝั่งตรงข้ามนะ โอเคเราก็ Mission Complete หรือเปล่านะเพราะว่าแพ้ไป2ครั้ง แพ้คุณมานะ คือเกียร์เขาก็ไม่ได้ตึงนะแต่เขามีตัวโหดอะ ไม่ได้ตึงยังไงนะตึงได้ซ้ำแหละแต่เราไปโดนเพิ่มแร่ไงกับอควานะ โอ้โห ดูเมกุมินนะก็จะมี skill เขาเนี่ยอะไร ผลักกระเด็นอะเนี่ยทำให้ศัตรูชะงักเซนคูหรือเปล่านะ ที่มีผลักกระเด็นอะ นี่ไงเรนเจอร์กระเด็นถอยหลังก็คือเซนคูนั่นเองนะ โอเคครับผมรอบนี้ ก็จบที่ Master 2แล้วก็ตอนนี้เล่นไป PVP 3 ครั้ง เล่น 5 ครั้งชนะ 3 แพ้ 2 นะครับผมตอนนี้อยู่ที่เพชร1เพชรตอนนี้สัปดาห์ที่2นะ EP ที่ 2 เราก็อยู่ที่ 1,040 รูบี้ก็ก่อนจากกันไปก็เปิดเกียร์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ประมาณนี้ ครับผม เผื่อใครอยากไปใส่ตามก็ได้นะเท่าที่มีนะเพราะเกียร์ผมก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าก็ตอนนี้กำลังฟาร์มรูบี้เพื่อไปสุ่มเกียร์ในอนาคตอยู่นะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ในเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ